เดี๋ยวอาป้อน ชิมเฉยๆว่าร้อนเปล่าลูก ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ สมชายเขาตลอดเวลาเลยนะ สมชายจ๋า อร่อยไหมคะ ชอบมากเลยใช่ไหมคะ ชอบ อารมณ์ดีเลย ชอบกินไข่ตุ๋นใช่ไหมคะ อืม <laughs> ชอบกินไข่ตุ๋นใช่ไหมคะ อือหือ อือหือ อืม อืม ทุกคำ อือหือ ทุกคำเลย <laughs> สวัสดีพี่ๆแล้วค่ะ เหนื่อยไหมคะน้ำมนต์ นั่งค่ะ นั่งเรียบร้อยนะคะ นั่งให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมนต์นั่งให้เรียบร้อยค่ะ เวลากินนั่งให้เรียบร้อยค่ะ นั่งค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ เฮ้ย นั่งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่ะ ขอปัด ขอปัดปากหน่อยค่ะ เดี๋ยวเก็บให้ค่ะ เก็บหมอนใช่ไหมคะ อ่ะ อ่ะ เอาพิงก็ได้ค่ะ เอาไปพิงก็ได้ค่ะ อืม ชอบ น้ำมนต์ชอบมาก อื้อหือ มันชอบอะไรขนาดนั้น อืม ผมชายเดินผ่านกล้อง ป้อนไม่ทันเลยอ่ะ อืม ใช่ อ่ะ น้ำมนต์ เอ่อ สมชายไม่ใช่ลูก ของ ของหลาน สมชาย ของหลานค่ะ อื้อหือ ไม่ขึ้นโต๊ะค่ะ ไม่ขึ้นโต๊ะนะคะ นั่งนะคะ นั่งเก้าอี้ค่ะ อ่ะ <laughs> ดูดูเขายิ้ม เขายิ้ม ยิ้มเล่นกล้อง นั่งค่ะ นั่ง โอเค แต่ผัดไง อยากให้คุณพ่อคุณแม่เขาพักผ่อน เพียงเพียง ก็เลยแบบส่งแฟรี่เสร็จก็ไปรับมาอยู่ พอพอจะไปรับแฟรี่ก็ไปส่ง เพราะบ้านอยู่ใกล้กันห่างกันห้ากิห้าห้าห่างกันห้ากิโลเองค่ะ สวัสดีพี่เล็กค่ะ สวัสดีพี่เล็กค่ะ สวัสดีค่ะ เราไม่ต้องเรียกป้าหรือเราเรียกพี่ สวัสดีค่ะ อ่ะ มานั่งตัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกใครลูกพี่ชายค่ะ อือหือ จับกินเองด้วย น่ารักไหมคะทุกคน ชอบกินไข่ตุ๋นมากเลยอะ สมชายคะ สมชายก็ชอบเหรอคะ แป๊บนึงนะคะลูก กี่ขวบแล้ว จริงๆพี่เฟิร์สก็อยากจะเลี้ยงแบบน้องฝรั่งอะนะคะ ทุกคนแบบเด็กๆฝรั่งที่เขาแบบให้น้องกินเองใช่ป่ะคะ แต่แบบขี้เกียจเช็ดอะ แหม่ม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  กี่ขวบแล้วประมาณขวบกว่าค่ะ อืม อ่ะ ช่วยช่วยไปก่อนนะ บางอารมณ์พี่เฟิร์สก็ให้เขากินเองนะคะ ไม่ใช่ว่าป้อนตลอดนะคะ อย่าเพิ่งดราม่านะคะ ป้อนไม่ทันแล้วอ่ะ คือกินเก่งมาก กินเก่งมาก อือหือ อะไรจะขนาดนั้น มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริง หืม เคี้ยวมั่งนะลูก อืม มีความสุข กุ้งนี่มันนิ่มปะเนี่ย เฮ้ย กุ้งเป็นก้อน อย่าเพิ่งกิน เอานิ่มๆไปก่อน โจ๊กบ้าง ไข่ตุ๋นบ้าง อืม หมดแล้วอ่ะ กินเก่งจัง นอนกลางวันไหม หนูจะนอนกลางวันไหมลูก อืม กินนมไปขวดหนึ่งก่อนกินโจ๊กแล้วเนี่ย กำลังโตเนาะ เด็กกำลังโต อื้อหือ ทำไมกินเอากินเอาป้อนเอาป้อนเอาแบบเนี้ย กินไม่ทันแล้ว กินไม่ทันแล้ว พอแล้วมั้งใช่ปะ ไม่พอ ไม่พอเหรอคะ อ่ะอ่ะอ่ะ อื้อหือ ไม่พอด้วย อ่ะพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง ยังไม่พออีก อ่ะ อื้อหือพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง กินเก่งมากใช่ หลานที่บ้านไม่ชอบกินข้าวเลย กินเก่งมาก ไม่รู้เป็นเพราะอยู่กับอาหรือเปล่า เพราะปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่กินข้าวเก่งขนาดนี้ใช่ป่ะน้ำมนต์หรือว่ากินเก่งแบบนี้แหละ เกลี้ยงเลยอ่ะ โอ้ my god อื้อหืออุ้ยอุ๊ยใจเย็นลูก พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง โอ้โห โอ้โห พอแล้วมั้ง โอ้โห โอ้โห พอแล้วมั้ง พาไปซื้อขนมต่อ อิ่มไหม อิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะ ไปนอน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>